แม่น้ำ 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 မြစ် มอแอแมไม้เอกแม่ นออำนำไม้โทน้ำ แม่น้ำ မြစ် มอแอแมไม้เอกแม่ นออำนำไม้โทน้ำ แม่น้ำ မြစ် နော်ဒါကတော့ချောင်းတွေမြစ်တွေအဲ့ဒီဟာပြောတဲ့မြစ်ကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်พ่อแม่ พ่อแม่ พ่อแม่အဖေအမေ พออพอไม้เอกพ่อ มอเอแมไม้เอกแม่ พ่อแม่ ဖေအမေ พออพอไม้เอกพ่อ มอเอแมไม้เอกแม่ พ่อแม่ အဖေအမေ ปู่ย่า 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 အဖိုးအဖွား ဒီအဖိုးအဖွားဆိုတာကျတော့အဖေဘက်ကအဖိုးအဖွားကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်အဖေဘက်ကအဖိုးအဖွားကိုပူရလို့ခေါ်ပြီးတော့မှအမေဘက်ကအဖိုးအဖိုးအဖွားကိုကျတော့တာရိုက်လို့ခေါ်ပါတယ်ปออูปูไม้เอกปู่ ยออายาไม้เอกย่า ปู่ย่าအဖိုးအဖွား ปออูปูไม้เอกปู่ ยออายาไม้เอกย่า ปู่ย่า အဖိုးအဖွား เข้าถ้ำ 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 เข้าဆိုတာဝင်တာကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်ถ้ำဆိုတာဂူကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်เข้าถ้ำဆိုတာဂူထဲကိုဝင်သည်ขอเอาเขาไม้โทเข้า ถออำถำไม้โทถ้ำ เข้าถ้ำဂူထဲဝင်သည် ขอเอาเขาไม้โทเข้า ทออำถำไม้โทถ้ำ เข้าถ้ำဂူထဲဝင်သည် ไม้ไผ่ ไม้ไผ่วา ไม้ไผ่วา มอไอไม้ไม้โทไม้ ผอไอไผไม้เอกไผ่ ไม้ไผ่วา มอไอไม้ไม้โทไม้ ผอไอไผไม้เอกไผ่ ไม้ไผ่ไม้ไผ่วา ไม้ไผ่วา ဝါးပင်ကိုဆိုလိုတာဖြစ်ပါတယ်နော်။